พันตำรวจเอกอภิชัย กรอบเพชร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พันตำรวจเอกศิรภพ อนุศิริ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางบัวทอง นำเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เดินทางมายังบ้านเลขที่ 100/199 หมู่บ้านพฤกษา 3 ริมคลอง ตำบลบางคูรัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นบ้านที่ใช้จัดงานปาร์ตี้จนกลายเป็นข่าวครึกโครม จากการเสียชีวิตของนางสาวธิติมา นรพันธ์พิพัฒน์ หรือลัลลาเบลพริตตี้สาว เพื่อตรวจสอบเก็บรายละเอียดในที่เกิดเหตุอีกครั้ง ตามคำร้องขอของเจ้าหน้าที่ตำรวจบางบัวทอง ทั้งนี้เพื่อทำคดีให้มีความโปร่งใสและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ด้านสถานีตำรวจนครบาลบุคโล พลตำรวจตรีสัมฤทธิ์ ตงเต๊า ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 พร้อมคณะทำงานฝ่ายสอบสวน ชุดคลี่คลายคดีการตายของลัลลาเบล ได้เรียกตัวกลุ่มผู้ต้องหาคดีซ่องโจรและร่วมกันทำอนาจารนางสาววิริยาภรณ์ งามผล หรือพริตตี้เดียร์ ภายในบ้านที่มีการจัดงานปาร์ตี้ ท้องที่สถานีตำรวจภูธรบางบัวทองจำนวน 4 ใน 6 คนมาสอบปากคำเพิ่มเติม เพื่อเก็บประเด็นอื่นๆ อีกเล็กน้อย